พี่น้องหน้าไปรษณีย์ปกติมื้อนี้มีตลาดลอตเตอรี่ด้วยนะ แต่ว่าให้เขาเจ้ามาขายของลอยกระทง ตลาดลอตเตอรี่ก็เลย แยกย้ายกันไปเถอะปั๊บถือ เขาไปขายได้เบิดลอตเตอรี่นะตลาดลอตเตอรี่นะไม่ค้าไปได้เบิด
หยุดพักผ่อนค่ะวันนี้
โอ้วันนี้
วันนี้หยุดพักผ่อนค่ะ
โอ้หยุดพักผ่อนมันไม่มีที่ขายเนาะ
ใช่ค่ะไม่มีที่จะขาย
เออก็เลยหาหมองขายยากแน่ อันนี้บ่พักแต่หมู่ที่เนี่ยนะ
ได้ซื้อของแล้ว
<laughs> ได้ซื้อของแล้วบ่ได้หยุดเนาะ พี่น้องเขาเจ้าขายของลอยกระทงเพิ่นก็เลยบ่มีหมองขายของตลาดลอตเตอรี่นะ
ได้กันอยู่
เออบ่ซั่นมันสิซ่องฟากฟังเนาะรถแล่นบ่ได้ <laughs> ลอตเตอรี่ก็เลยแตกซ่านะหมู่ไปตะพึดตะผือมื้อนี้นะ เออไม่มีที่ขายเลยลอตเตอรี่ แต่ว่าคนที่รับของมาก็ อาจจำเป็นจะต้องมาขาย นี่นะแต่ว่าอันนี้เพิ่นขายประจำอยู่แล้วผลไม้หลากไม้นี่นะ ตลาดลอตเตอรี่กะ เลียแน่บ่เลียแน่ <laughs> นี่ผลไม้ครับผลไม้ ผัดไทยมาอยู่นี้ผัดไทยมาอยู่นี่ <laughs> เอออยากอีแม่นะ เราได้มาขายห้อยอยู่ฮีฮะโอ้ย บ่มีหมองขายได้มาขายฮีเนาะ เออห้อยเล็กสี่หน่วยบักใหญ่พี่น้อง นี่มาเด้ออยู่มองพี่เด้อเพียอยู่
คันมีคันผู้ใดอยากได้ก็มา
เออ เอออยู่ถนนเส้นนี้ให้ละให้ยางห้าเอาคุณห้อยหน่วยบักใหญ่บักใหญ่
บ่ได้มาลาย หนูใหญ่ก็มีปลาไหลก็มี
ปลาไหลก็มีนูก็มีบักบกก็มีบักน้ำเต้าก็มี บักบกขวาไปนะแม่
ว่าเราเอาไปกินเด้อแมวให้เด้อ
โอ้ บ่เอาดอกเอาไว้ขายซะแม่เอ๋ย บางห้อยโลเขาได้มื้อนี้นะ
โหล70 บาท
อันนี้โล70 บาทนะครับผม
มันบ่มี
หอยเหล็กซีหรือหอยหอมเอาไปผัดก็หอมหอม
หอมหอย ก็มี
เอาไป อ่อมก็หอมหอม
หน่วยใหญ่ใหญ่
หน่วยบักใหญ่เลยหอยใหญ่ <laughs> ไปมาแต่ลมพุทธิ
จ้า
มาแต่ลมเหมือนเดิม หนูเอาหนูไหมคะเอาหนูไหมคะ
ตัวใหญ่ๆ
เอาหนูไหมหนูขาวมากเลยหนูทำให้ทุกอย่างเลยค่ะหนูไหมคะ <laughs> บักบกบัดจะได้จะเมียงลาวเมียงไทย
ตัวใหญ่ เนี่ยมาเพื่อภูทับเบิกก่อน
โอ้ทับเบิกพุทธิ
จ้า
ป๊าดบสนะพาเนาะจะเป็นเห็ดเก่งให้ผู้พากระได
เขามีเสียงทุบ
เออมีทุบเอาติ
เขามีเสียงทุบเหรอ
เออก็ย้อนได้ไรเนาะ
แม่น
ไปเห็นเขาพานะโอ้ยกว่าสิได้แต่ละเปียง
เอาเหล้า เอาเหล้าเอามีด
เอออันนี้เฮานั้นมันบ่มี
ไว้นั่นโดนมือ
แต่ก่อนนะเนาะปาดมือกับปานนั้น
พวกแมวเขามีเสียงทุบบ่
เอ อทันสมัยดีเก่ง
ไอ้งัวมันกินแล้วก็ขายออกมานั้น
เออ นะก็ย้อนเกียงครบออมเลยบ่แตกเป็นเปียงเนาะ
จ้ะ
เห็นหน่วยดีคือเก่า จานเท่าได้นะแม่
จาน20 บาท
จาน 20ทุ่งละ
3 จาน50 ถุงละ80
อันนี้ ถุงละ80จ้าเอียนก็มีเอียนก็มีหนูก็มีบักน้ำเต้าก็มี วันนี้คุณแม่ ได้มาขายอยู่เกนี่นะครับเนื่องจากว่า
ลอยกระทง
<laughs> ลอยกระทง <laughs> มันแย่กันครับผม มื้อนี้ตลาดลอตเตอรี่เป็นดังนี้เด้อพี่น้องเด้อวะมุมพูนก็ ประมาณนั้นครับผม